పడమర కొండల్లో వాలిన సూర్యుడా, పగిలిన కోటలనే.
นี่คือทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และนี่คือทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย ปิดท้ายด้วยอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมดคือความเป็นที่สุดของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนของไทย สำหรับทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย คือไฮไลท์ของโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรี ปากน้ำโพ ที่มีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทาง 19 กิโลเมตร โดยเหตุผลที่ต้องก่อสร้างเป็นทางยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรี เพื่อให้แนวเส้นทางไม่ผ่านพระปรางค์สามยอดและศาลพระกาฬ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ตามมติคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม EIA จึงต้องสร้างทางรถไฟเลี่ยงเมือง โดยใช้พื้นที่ทางหลวงหมายเลข 366 ของกรมทางหลวง และต้องเวนคืนพื้นที่เพิ่มเติมบางส่วน จึงจำเป็นต้องก่อสร้างทางรถไฟยกระดับ เพื่อให้สามารถก่อสร้างได้ในเขตพื้นที่ทางหลวง และป้องกันน้ำท่วมทางรถไฟ ซึ่งมีความสูงจากระดับพื้นดินถึงระดับสันรางรถไฟประมาณ 10-20 เมตร และเริ่มลดระดับลงก่อนเข้าสู่สถานีโคกกระเทียม จังหวัดลพบุรี ส่วนทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือไฮไลท์สำคัญของโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ ด้วยสภาพพื้นที่อำเภอมวกเหล็กเป็นแอ่งกระทะ มีขอบภูเขาสองฝั่ง ทำให้ต้องก่อสร้างสะพานรถไฟยกระดับข้าม เพื่อลดระยะเวลาที่ขบวนรถไฟจะต้องเดินรถผ่านแอ่งกระทะดังกล่าว โดยการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร และมีช่วงความสูงที่สูงที่สุดประมาณ 50 เมตร จากระดับดินเดิม ช่วงบริเวณคลองมวกเหล็ก เมื่อโครงการแล้วเสร็จ คาดว่ารถไฟจะเดินรถข้ามแอ่งกระทะ โดยใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของรถไฟทางคู่ คืออุโมงค์รถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟลอดเทือกเขาดงพญาเย็น โดยมีระยะทางรวมถึง 5.850 กิโลเมตร อยู่ระหว่างสถานีมาบกะเบา สถานีผาเสด็จ และสถานีหินลับ จังหวัดสระบุรี
จันทร์โอชารักชาติกว่าชีวา Miss you Uncle ตู่ ประยุทธ์จันทร์โอชา คิดถึงลุงประยุทธ์จันทร์โอชา ลุงตู่ ลุงตู่ yeah, Uncle ตู่ yo.